สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันจันทร์ขึ้น 5 ค่ำเดือน 9 ปีเถาะนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของ อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ซึ่งลี้ภัยอยู่ต่างประเทศกว่า 17 ปีนะครับ ได้ประกาศ จะกลับมาตุภูมิอีกครั้งนะครับ ผ่านทางบุตรสาวคุณแพทองธาร หรืออุ๊งอิ๊งนะครับ ว่าจะเดินทางกลับมาตุภูมิในวันที่ 22 สิงหา 2566 นี้ ซึ่งเป็นวันเดียวกับวันที่โหวตนายก รัฐมนตรีคนที่ 30 นะครับ จากการนำเสนอของพรรคเพื่อไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเส้นทางของอดีตนายกรัฐมนตรีท่านนี้หลังจากที่กลับมาอยู่ในประเทศไทยจะดำเนินไปในทิศทางใดนะครับ วันนี้จัดให้ตามคำแนะนำของ FC ผู้น่ารักเช่นเคยนะครับดวงชะตาของดร.ทักษิณชินวัตรนั้นผมเคยวิเคราะห์ไว้หลายครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไทม์ไลน์การประกาศกลับบ้านของดร.ทักษิณชินวัตรกันสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ครั้งแรกที่ดร.ทักษิณชินวัตร <coughs> อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยประกาศอยากกลับบ้านนะครับหลังเหตุการณ์รัฐประหารเมื่อ 2549 นะครับการทำรัฐประหารเมื่อ 2549 นั้น นำไปสู่การแต่งตั้งพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 24 บริหารราชการแผ่นดินแทนรัฐบาลของดร.ทักษิณชินวัตร ดร.ชินวัตรนั้นหลังถูกยึดอำนาจนะครับถูกดำเนินคดีทางการเมืองหลายข้อหานะครับถูกถอดยศ พันตำรวจโทด้วยนะครับต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศตั้งแต่ 2550 จนถึงปัจจุบัน มีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือ 28 กุมภาพันธ์ 2551 นะครับดร.ทักษิณชินวัตรมีโอกาสกลับมาเหยียบแผ่นดินไทยนะครับคุกเข่ากราบแผ่นดินไทยกลายเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์และการกลับมาในครั้งนั้นก็ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้กลับบ้านมาเหยียบมาตุภูมินะครับในช่วง 17 ปีที่ผ่านมา ดร.ทักษิณมีบทบาทโดยการนำคนในตระกูลชินวัตรนะครับเข้ามามีบทบาทในทางการเมืองนะครับหลายคน และครอบครัวชินวัตรนั้นมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีถึง 3 คนก็คือตัวดร.ทักษิณชินวัตรเองนะครับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้เป็นน้องสาวและนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ผู้เป็นน้องเขยนะครับดร.ทักษิณกล่าวว่าการกลับมาเมืองไทยจะกลับมารับโทษจำคุกในไทยใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับครอบครัวอยากกลับมาเลี้ยงหลานไม่ว่าผลการเลือกตั้ง 2566 จะออกมาเป็นเช่นไรนะครับ ดร.ทักษิณ กล่าวว่าการใช้ชีวิตในต่างแดนนั้นเหมือนติดคุกขนาดใหญ่มา 17 ปีนะครับพวกเขากีดกันไม่ให้อยู่กับครอบครัวจะทุกข์ทรมานอีกครั้งในคุกที่เล็กกว่านั้นก็ไม่เป็นไรนะครับมีความเชื่อมั่นว่าการเลือกตั้งพฤษภา 66 ที่ผ่านมานะฮะเพื่อไทยจะชนะการเลือกตั้งนะครับดร.ทักษิณทวิตซ้ำว่า เรื่องการกลับบ้านนั้นกลับแน่จะไม่ให้เป็นภาระแก่พรรคเพื่อไทยจะเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายในช่วงรัฐบาลรักษาการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับตัดสินใจด้วยตัวเองด้วยความรักและผูกพันกับครอบครัวแผ่นดินเกิดและเจ้านายของเรา เมื่อนับรวมการอยากกลับบ้านของดร.ทักษิณชินวัตรนั้น อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 นะครับประกาศอยากกลับบ้านซึ่งลี้ภัยอยู่ต่างแดนรวม 17 ปีกว่านะครับ ล่าสุดที่ประกาศจะกลับในวันที่ 22 สิงหาคม 66 นี้นับรวมได้กว่า 20 ครั้งเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของดร.ทักษิณ ในช่วงกลับมาตุภูมิกันสักนิดหนึ่งนะครับ ดร.ทักษิณชินวัตรเกิดวันที่ 26 กรกฎาคม 2492 นะครับตรงกับวันอังคารขึ้น 1 ค่ำเดือน 9 ปีฉลูอายุปัจจุบันคือ 74 ปี 26 วันนะครับย่าง 75 นะครับเดี๋ยวเรามาโฟกัสในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานกันเลยแล้วกันนะครับช่วงอายุ 74 ย่าง 75 เนี่ย คือราวสักกรกฎาคม 66 ถึงกรกฎาคม 67 นะครับบริวารในทางทักษากระทบกรรมะมีกรรมเก่าเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงชีวิตนะครับบริวารกระทบหินะมีเรื่องเลวร้ายหรือความไม่เป็นมงคลนะครับบริวารในทางทักษากระทบมหาอุบาทในอังควิชาถือว่ามีเรื่องไม่เป็นมงคลหรือเรื่องเลวร้ายไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับอายุในทางทักษากระทบอริอาจมีการเจ็บป่วยรวมถึงศัตรูมีกำลังนะครับ อุตสาหะในทางทักษาไปกระทบทาสีจะมีปัญหาเกี่ยวกับบริวารคนรอบข้างอุตสาหะไปกระทบปัตตนิมีปัญหาเกี่ยวกับกองหนุนกองเชียร์นะครับกาลกินีในทางทักษาไปกระทบสุภะมีปัญหาเรื่องคดีความกาลกินีไปกระทบสิทธิโชคคนที่เคยให้คำมั่นสัญญาจะบิดพลิ้ว ดาวอังคารเป็นกาลกินีในทางทักษามีเกณฑ์ผ่าตัดอุบัติเหตุหรือเลือดตกยางออกนะครับราหูเป็นสีในทางทักษามีโอกาสเดินทางไกลหรือต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับในช่วง 74 ย่าง 75 นี้ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าในดวงชะตานั้นมีจุดเสียหลายจุดนะครับถือว่าไม่ค่อยดีนักนะครับและเข้าเขตอันตรายมีทั้งในเรื่องของการเจ็บป่วยบริวารจะสร้างปัญหาให้คนที่เคยให้คำมั่นสัญญาจะบิดพลิ้วรวมถึงเกณฑ์ในเรื่องของการผ่าตัดอุบัติเหตุถึงขั้นเลือดตกยางออกด้วยนะครับ ในเรื่องของการเดินทางไกลหรือต่างประเทศมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ควรเดินทางเป็นดีที่สุดในดวงชะตาของดร.ทักษิณนั้นจะมีปัญหาช่วงอายุ 74 ย่าง 75 รวมถึงอายุ ในช่วง 75 ย่าง 76 ด้วยเช่นเดียวกันคือตั้งแต่กรกฎาคม 66 ไปจนถึงกรกฎาค 68 เลยนะครับถือว่าเป็นช่วงชะตาที่มีปัญหาเข้าเขตอันตรายทั้ง2ปีนะครับเมื่อมองในภาพรวม เรื่องของการกลับมาตุภูมินั้น ถ้าเป็นไปได้ควรอยู่ต่างประเทศไม่ควรกลับจะดีกว่านะครับ ดร.ทักษิณ ชินวัตรนั้นถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถมีผลงานอันโดดเด่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอนโยบายโครงการ30 บาทรักษาทุกโรค1ตำบล1ผลิตภัณฑ์นะครับประกันสินค้าราคาเกษตรการพักชำระหนี้เกษตรกรกองทุนหมู่บ้านชำระหนี้ IMF ก่อนกำหนดและอื่นๆถือว่ามีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับแต่ทว่าความคลุมเครือในเชิงนโยบายก็มีหลายประการด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับการฆ่าตัดตอนในคดียาเสพติดกรณีผู้เสียชีวิตในมัสยิดกือเซะนะครับแล้วก็ตากใบด้วยนะครับและมีปัญหาเกี่ยวกับกลุ่มทุนใหญ่ ที่สำคัญที่สุดคือพรรคเพื่อไทยนะครับแต่เดิมมี ผู้นิยมชมชอบนโยบายมาจากประชาชนและกลุ่มคนเสื้อแดงซึ่งถือเป็นกำแพงค้ำจุนพรรคเพื่อไทยและหนุนดร.ทักษิณ ชินวัตรแต่การจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้มีการผิดคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นมีลุงไม่มีเราจะไม่ร่วมกับรัฐบาลที่มาจากการทำรัฐประหารสืบทอดอำนาจเผด็จการนะครับปิดสวิตช์3ป.ปิดสวิตช์สวนะครับการสลายขั้วประชาธิปไตยนะครับ เมื่อเป็นดังนี้นะครับดร.ทักษิณ ชินวัตรจึงเป็นบุคคลที่มีคนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อหากพรรคเพื่อไทยมีโอกาสได้จัดตั้งรัฐบาลจริง ก็จะบริหารประเทศได้ไม่นานนักนะครับจะเต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรคนะครับด้วยการจัดตั้งรัฐบาลนั้นมีมากถึง14พรรคการเมืองจะเต็มไปด้วยเหตุการณ์วุ่นวายทางการเมืองและความเห็นต่าง ประกอบกับดวงชะตาของดร.ทักษิณ ชินวัตรนั้นเป็นช่วงที่ถือว่าเข้าเขตอันตรายและมีปัญหายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ฝ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้หากมีโอกาสที่เหมาะสมผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของดร.ทักษิณ ชินวัตรในโอกาสต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักการเรียนธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่าน ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีนะครับเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมจะใช้ในการตรวจดวงชะตาก็จะใช้อยู่ 5 อย่างนะครับ 1 คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้ง2ข้าง 3 ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับ 4 คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและ 5 คือโบรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาท ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ 081-1599996 นะครับ เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line เวลาก็มาสัก9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็500 บาทต่อ1ดวงชะตา จดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบนะครับให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่า250 คู่เลือกชมตามอัธยาศัยนะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ